สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็เป็นวันแม่ วันแม่ทางเยอรมันเด้อจ้า ออกไปหาเลาะกินข้าว ออกไปหาเลาะชมสวนดอกไม้ อยู่เยอรมันก็เป็นแม่เยอรมันนำเขาก่อนจักมื้อ ให้มีวันหยุดแหน่จักมื้อจ้า มาเด้อกินข้าวเด้อ
Tadaa!
พามาชมดอกไม้เด้อจ้า มาเบิ่งแหน่ดอกไม้งามๆ ต้นน้อยอยู่หอมหอม หอมคนละแบบ สีเหลืองก็หอม สีแดงก็หอม สิพาไปชมอีกสวนหนึ่งจ้า เบิ่งแหน่ มีแต่ดอกหอมๆ เบิ่งสีม่วงหอมบ่ หอม ดอกไม้เขาสิซื้อให้ก็บ่อยากได้ดอกจ้า มาเลาะชมเอาจ้า แหน่สวนดอกไม้ ออกมาเลาะชมสวนดอกไม้ ออกมาเลาะข้างนอก มาเลาะทุ่งไร่ทุ่งนา มาเลาะชมธรรมชาติเอา มาเลาะเบิ่งนำกันเด้อจ้า สิพาไปเลาะเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง พาเดินป่ามื้อนี้ หาเก็บผักเก็บหญ้านำ พ้อหยังก็สิเอา แต่ว่าดอกไม้บ่เอาของเพิ่นดอกหวา ย้านเพิ่นว่าลักของเพิ่นเนาะ มาย่างชมของเพิ่นซื่อๆจ้า สิไปหาเลาะเก็บใบยะนางฝรั่งพี่น้อง หญ้าเอ็นยืด สิเอาไปแกงใส่หน่อไม้ โอ้ ไปเอามีดมาตัด เก็บไปแกงหน่อไม้ หญ้าเอ็นยืดว่าซั่น หญ้าเอ็นยืดสิเอาไปใส่ สิเอาไปแกงหน่อไม้ดอกเด้อ จักมันตัวผู้ตัวแม่ล่ะ เก็บ สิเอาไปแกงหน่อไม้แทนยานาง แน่ งามงาม เอ็นยืด เอ็นยืดพี่น้อง สิเอาไปปั่นแทนยานาง เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดยาหม่อง เจ้าไปเฮ็ดยานวด ข้อยสิเอาไปเฮ็ดอันแทนยานาง เอาไปปั่น เอามีดมานำ ไปกำเดียวพอละ ฮัลโหล พาลูกพาหลานมาเล่น หลานนอนหลับ แม่ใหญ่มาแกงต่อเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้อากาศดีดีจ้า ออกมาเลาะชมข้างนอก คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ พ้อกันคลิปหน้าจ้า หวัดดีจ้า